สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำอาหารที่ได้จากเห็ดหูหนูนะคะ เมนูที่แนะนำวันนี้ก็คือเห็ดหูหนูผัดไข่ค่ะ เราไปดูวิธีการทำและเครื่องปรุงกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเห็ดหูหนู เนื้อหมูบด กระเทียม น้ำตาลทราย น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ น้ำมันพืช ต้นหอมซอย และผักชีซอยค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบและเครื่องปรุงที่เราจะนำมาทำเห็ดหูหนูผัดไข่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือนำกระทะมาตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปรอจนน้ำมันพืชร้อนนะคะ จากนั้นค่ะนำกระเทียมที่เราสับไว้แล้วใส่ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่ากระทะของเราเริ่มร้อนแล้วนะคะ ขั้นต่อไปเลย เราก็นำไข่ไก่ที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ตอกใส่ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ ตอกใส่ลงไปเลยค่ะ ตีไข่แดงให้แตกนิดนึงนะคะ แล้วก็นำหมูบดใส่ลงไปเลยค่ะ คนคลุกเคล้ากันค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ ที่เรานำมาหั่นเป็นชิ้นและนำไปล้างน้ำให้สะอาดด้วยนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้ส่วนผสมทั้งเห็ดหูหนู ไข่ไก่ แล้วก็เนื้อหมูค่ะ แตกกระจายกันนะคะ เพื่อไม่ให้อาหารเนี่ยดูน่าดูจืดชืดเกินไปค่ะ เราใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ น้ำจะช่วยให้อาหารมีน้ำขึ้นนิดนึงนะคะ ส่วนผสมแรกที่เราจะใส่ค่ะ น้ำตาลค่ะ ใส่ตามปริมาณที่เราต้องการได้เลยนะคะ ใครที่ชอบหวานมากก็ใส่มากนิดนึงนะคะ ใครที่ชอบหวานน้อยเราก็ใส่น้อยนิดนึงค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวใส่ในปริมาณที่เราต้องการค่ะ ใส่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ เพิ่มความอร่อยให้แก่อาหารค่ะ จากนั้นนี่เลยค่ะ น้ำปลา ใส่พอประมาณค่ะ เพิ่มความเค็มนิดหนึ่ง คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดที่เราใส่ลงไปเข้ากันนะคะ อืม สีสันเริ่มน่าทานแล้วค่ะ จากนั้นค่ะนำต้นหอมซอยค่ะ ที่เราเตรียมไว้ในขั้นตอนแรก ใส่ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้เห็ดหูหนูผัดไข่เริ่มดูน่าทานขึ้นมาแล้วค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมตักใส่จาน เสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็ดหูหนูผัดไข่ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขั้นตอนก็ง่ายนิดเดียว ส่วนประกอบก็เตรียมง่ายๆค่ะ ลองไปทำทานที่บ้านดูได้นะคะ แถมยังให้คุณประโยชน์อีกมากมายด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งหน้าจานด้วยการใส่ต้นหอมผักชีซอยค่ะ ใส่ผักชีซอยลงไป ตกแต่งหน้าจานให้ดูน่าทานขึ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดหูหนูผัดไข่